สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับผมมาพบกับผมช่องแชร์เกษตรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับ พร้อมกับ มาใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ ให้กับต้นมะพร้าวนะครับผมจริงๆแล้วก็ ใส่ ต้นไม้ผลในสวนนะครับ เกือบๆทุกชนิดนะครับผม แต่ว่าอ่าวันนี้ตอนนี้นะครับจะมาทำคลิปให้ปุ๋ยนะครับมะพร้าว เราก็จะมาอัปเดตนะครับ ว่ามะพร้าวของผมนะครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งจากที่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ มะพร้าวนะครับ ก็ให้ผลผลิตนะครับ ติดผลดีนะครับขึ้น ขึ้นมากนะครับผม หลังจากที่ผ่านมานะครับ ติดเพียงผลสองผลนะครับสำหรับต้นนี้นะครับผม นี่นะครับ ก็ติดผลสองผลนะครับ นี่นะผลเดียวตัวนี้สองผลนะครับผม อ่าตัวนั้นก็สองผลนะครับ แล้วก็มีร่วง มีหลุดร่วงเยอะนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับ หลังจากที่ บำรุงรอบที่แล้วนะครับ โดยการใส่ปุ๋ย มูลไก่แกบนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ย สิบห้า สิบห้า นะครับ บวกกับ แปด ยี่สี่ ยี่สี่ ณ ตอนนั้นนะครับผม ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งเดือนนะครับ ก็ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับผมนี่นะครับ เริ่มมีผลออกมาเยอะขึ้นนะครับ ทลายใหม่ๆนะครับ มีผลเยอะขึ้นอ่าแล้วก็เริ่มมีการติดผลให้เยอะขึ้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ติด แล้วสี่ผลนะครับผม อ่าสังเกตนะครับ ต้นฝั่งนี้นะครับ จะเป็นต้นที่ มีรากนะครับเขาลอยอยู่บนพื้นนะครับ จากคลิปที่คลิปที่แล้วที่ผมทำมาไว้นะครับนี่นะครับ อ่าสาเหตุนะครับก็ หน้าดินนะครับ ถูกชะล้างด้วยฝนนะครับ ผมเวลาฝนตกนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับฝนก็เพิ่งตกนะครับผม แล้วตัวผมเองนะครับ ก็เพิ่งตัดหญ้า ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ตัดเสร็จก็เลยมาทำคลิปนะครับผม ซึ่งเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ติดผลเยอะขึ้นนะครับ ประมาณสิบเอ็ดลูกนะครับสิบเอ็ดผล ทลายนั้นนะครับก็ เจ็ดแปด ผลนะครับ ฝั่งนี้ทลายนี้นะครับ ก็เขาโตแล้วนะครับ อยู่ที่ สี่ห้า ผลนะครับผม แต่ว่าต้นนี้นะครับเขาให้ผลผลิต ที่ติดได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ต้นนี้ ไม่ไม่ต่ำกว่า หกเจ็ดผลขึ้นไปนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ เนื่องจากว่าหน้าดินนะครับของฝั่งนี้นะครับเขาสมบูรณ์นะครับ ไม่มีการถูกชะล้างจากน้ำฝนนะครับ นี่นะครับ ปกตินะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ติด ผลดีผลดกอยู่แล้วนะครับ จันใหม่ๆก็แตกออกมาดีนะครับผมนี่นะครับ จันใหม่ๆ แตกผลต่อแตกจันต่อเนื่องนะครับต้องขออภัย แตกจันต่อเนื่องนะครับ นี่นะครับดกด้วยนะครับ สำหรับทลายใหม่ๆนะครับผม ซึ่ง ขาดจะขาดไม่ได้นะครับสำหรับผลผลิตที่ดีแบบนี้นะครับก็คือการบำรุงต่อเนื่องนะครับการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับน้ำนะครับอย่างน้อยๆนะครับ ก็ควรให้ หน้าดินผิวดินนะครับมีความชื้นนะครับไม่ควรให้แห้งเกินไปนะครับไม่ไม่ควรปล่อยให้มันผิวดินแห้งนะครับเพราะจะทำให้รากที่อยู่บริเวณผิวดินนะครับมันมันแห้งตายนะครับ รากที่อยู่บริเวณผิวดินนะครับจะเป็นรากประมาณนี้นะครับ รากฝอยอะไรพวกนี้นะครับนี่นะครับ ต้องไม่ปล่อยให้เขาแห้งตายเยอะนะครับผมเพราะว่ารากพวกนี้เขาเอาไว้ รับอากาศกับรับความชื้น นะครับผม แล้วก็ดูด ซึมนะครับ น้ำนะครับเอาไปเลี้ยงต้นนะครับผม ถ้าเราปล่อยให้หน้าดินแห้งเป็นระยะเวลานานเกินไปนะครับจะทำให้ต้นของเรานะครับมันจะเริ่มโทรมไปเรื่อยๆนะครับผม เนื่องจากรากที่อยู่บนบริเวณผิวดินนะครับมัน อ่ามันเหี่ยวมันตายนะครับผม เราจำเป็นต้องอ่าคอยให้น้ำเขานะครับผม สองวันครั้งนะครับหรือถ้าพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับมีความอุดมสมบูรณ์เรื่องดินนะครับมีความชื้นเก็บความชื้นได้ดีนะครับก็อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าดิน มีการเก็บความชื้นอุ้มความชื้นได้ดีอ่าเหมือนกับดิน ของผมนะครับฝั่งนู้นจะเป็นออกเป็นคล้ายๆดินดินแดง ปนเหนียวนะครับ เวลาเราให้น้ำครั้งหนึ่งนะครับฝั่งนู้นนะครับ เวลาให้น้ำครั้งหนึ่งนะครับเขาก็จะมีความชื้นอยู่ที่นานมากๆนะครับ บริเวณหน้าดินก็เช่นกันดินก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นดินประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะชื้นนานนะครับผม นะครับ ต้นบริเวณนี้นะครับทำให้การให้น้ำนะครับหนึ่งอาทิตย์ให้ครั้งก็ได้นะครับไม่เป็นไร แต่สำหรับ พื้นที่นะครับถ้าบริเวณไหนนะครับเป็นพวกประเภทดินทรายนะครับทราย ทรายขาวทรายทรายเม็ดเล็กๆนะครับพวกนี้นะครับเขาจะสูญเสียความชื้นหน้าดินได้รวดเร็วนะครับเราก็ให้น้ำบ่อยหน่อยนะครับสักสามวันครั้ง สองวันครั้งก็ได้นะครับผม ส่วนเรื่องปุ๋ยนะครับสารอาหารนะครับก็ ให้เป็น ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับผม แบบเดิมนะครับก็คือกองรอบๆนะครับลักษณะนี้ ผมเพิ่งให้ไปเมื่อวานซืนนะครับนี่นะครับเป็นมูลไก่แกบนะครับ ก็กองรอบๆต้นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับ กองรอบต้นนะครับ ก็ ใช้เป็นการกะเกือบถึงปลายใบนะครับ ไม่ต้องสุดปลายใบนะครับ ก็ประมาณนี้ของใบนะครับ แล้วก็ดิ่งลงมาก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วเขาเราให้เรานะครับกองเป็นจุดๆก็ได้นะครับ ลักษณะนะครับ จากนั้นนะครับ เวลาเราให้น้ำนะครับ เราก็ลดที่กองปุ๋ยให้ชุ่มนะครับ เวลาลดนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ ว่าน้ำที่เราให้ไปจากสีน้ำตาลไอ้สีสีใสๆนะครับ ก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าปุ๋ยนะครับ สารอาหารนะครับที่อยู่ในตัวกองปุ๋ยนะครับ มันละลายออกแล้วนะครับ ก็ซึมสู่พื้นดินนะครับทำให้รากนะครับ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ มันหากิน สารอาหารนะครับ ได้ง่ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อีกสองตัวนะครับ ก็เป็นปุ๋ย ตัวนี้จะเป็นเคมีนะครับ สูตรเสมอ สูตรสิบห้า สิบห้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตอนแรกนะครับ ครั้งที่แล้วมันไม่ค่อยติดผล ผมผมก็เลยให้เป็นแปดยี่สิบสี่นะครับ ส่วนรอบนี้นะครับ หลังจากเริ่มติดผลบ้างแล้วนะครับ ผมก็จะให้เป็นสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ จะประคองไว้นะครับ เพื่อให้เขา อ่า มีผล ออกมาต่อเนื่องนะครับ แตกจั่นออกมานะครับ ก็สามารถให้ผลนะครับ อ่าเล็กๆติดมาด้วยนะครับผม อ่าอย่างนี้นะครับ ผลเล็กๆนะครับ เหลืองๆเพื่อนๆจะเห็นนะครับ ติดออกมาเยอะด้วยนะครับ ผมก็จะให้ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประคองเอาไว้ มาดูอีกสองต้นนะครับ หน้าบ้านก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ หลังจากหยุดชะงักไปนะครับสองต้นนี้ ก่อนหน้านั้นนะครับ ผมไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับทำให้หน้าดินมันแห้งนะครับ เนื่องจากดินบริเวณนี้นะครับ จะเป็นดินร่วน ดินดินทรายนะครับ แบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ มันสูญเสียความชื้นเร็วนะครับ ทรายเล็กๆเม็ดเล็กๆ ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อโดนแดดนะครับ ทั้งตัวดินนะครับ มันก็จะแห้งเป็นเป็น ลักษณะ ทรายขาวๆนะครับ ผม แห้งเร็วนะครับ แล้วไม่ได้ให้นานนะครับ เป็น เกือบเกือบเป็นเดือนนะครับ เกือบเกือบเดือนนะครับ ทำให้ต้นไม้ของผมนะครับ มัน ต้นมะพร้าวของผมนะครับ มันมันหยุดให้จันทร์นะครับ ผม ก็เลยจะเป็นต้องบำรุงใหม่ณตอนนั้นก็ใช้แปดยี่สี่ สูตรสิบห้า สิบห้าแล้วก็ปุ๋ยมูลไก่นี่ตัวนี้แหละครับ ก็ เอามา ทำการกระตุ้นนะครับ ให้เขาเกิด จั่นเกิดทลายใหม่ๆขึ้นมานะครับผม แล้วก็การให้น้ำตอนณตอนนั้นให้น้ำเกือบเกือบทุกวันนะครับสองวันครั้ง นี่นะครับ มาดูผลนะครับที่ได้นะครับ ก็ดกนะครับ สิบกว่าผลได้นะครับ นี่นะครับ ทลาย ข้างบนนะครับ ก็มีมีลูกออกมาเยอะนะครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับ ตอนนี้ที่ทำให้ มะพร้าวนะครับ ติดผลดีขึ้น มากเลยนะครับ ก็คือแมลง แมลงนะครับ ก็เป็นผึ้งนะครับ ตอนนี้ สังเกตนะครับ ก็จะมีผึ้งนะครับ มา ตอมเกสรนะครับ มาผสมเกสรให้เยอะมาก เนื่องจากช่วงนี้นะครับ มีผึ้งเข้ามาอยู่ที่บ้านนะครับสองรัง เป็นผึ้งมิ้งหนึ่งรังนะครับ อีกหนึ่งรังเป็นผึ้งโพรงนะครับ ผมซึ่งใช้ ขี้ผึ้งนะครับ ตัวล่อผึ้งนะครับ เอามา ฉีดเอามาขีดเรียกผึ้งนะครับผึ้งเรียกผึ้งโพรงนะครับ ก็ เพื่อต้องการเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ผมก็เลยหา ฟีโรโมนนะครับ ไขผึ้งนะครับ เอามา ฉีดล่อนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับสำหรับผึ้งโพรงนะครับ ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วครับหนึ่งรัง อ่ะนี่ก็อีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ให้ผลผลิตนะครับ ให้ลูกกลับมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ มีผึ้งนะครับ เยอะนะครับ มีแมลง มาช่วยผสมเกสรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะให้เพื่อนๆดูปุ๋ยก่อนนะครับ ปุ๋ยสีเหลืองนี้นะครับ ก็คือ สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ อีกหนึ่งตัวก็สีเหลืองเหมือนกันนะครับ แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับ มะพร้าวของผมนะครับ มันติดผลดีแล้ว ผมก็จะใช้เป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ประคองให้เขา ออกผลต่อเนื่องนะครับ ใช้คู่กับ สิบห้า สิบห้า นะครับ ตัวนี้ การให้นะครับ ผมให้ ปุ๋ย มูลสัตว์นะครับ รอบนอกนะครับ ก็คืออ่าปลาย เกือบเกือบปลายทรงพุ่มนะครับ ที่กล่าวไปนะครับ แล้วส่วนปุ๋ยเคมี ทั้งหมดนะครับ ก็จะใช้ให้ให้ภายในนะครับ ดูจากโคนต้นนะครับ มาถึงปุ๋ยนะครับ ผมก็จะหว่านด้านในนะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ หว่านทั่วๆนะครับ หว่านทั่วๆเลยนะครับผม ซึ่งอ่าจริงๆแล้วผมให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวานซืนนะครับ ตัวนี้อันนี้ผมมาให้เป็นดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผม ก็หว่านด้านในนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ หว่านให้ทั่ว ประมาณ สามกำมือนะครับ ต่อต้นก็คือหว่านทั่วๆนะครับกำมือหนึ่งก็ไม่ไม่ได้มากนะครับกำมือหนึ่งที่ผมให้นะครับ หนึ่งกำมือก็ประมาณนี้ นะครับ เช่นเดียวกันนะครับกับ ปุ๋ย สูตรเสมอนะครับสิบห้า สิบห้านะครับ ก็ให้สามกำมือเหมือนกันนะครับ ต่อหนึ่งต้นนะครับ ก็กำมือหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ก็หว่านให้มันกระจายทั่วๆนะครับ ไม่อย่าหว่านให้มันกองเป็นจุดเดียวนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะทำให้รากนะครับ ที่อ่าอยู่บริเวณที่ปุ๋ยมันกองเป็นจุดเดียวครับ มันมันตายได้นะครับ มันเสียหาย ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวปุ๋ยนะครับผมก็จะให้ สิบห้าวันครั้งนะครับผมสำหรับปุ๋ยเคมีนะครับ ส่วนปุ๋ย มูลสัตว์นะครับ ยี่สิบ วันหนึ่งครั้งก็ได้นะครับหรือเดือนละครั้งก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ หรือปุ๋ยคอก ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่มีปุ๋ยขี้ไก่แกบก็ใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวก็ได้นะครับขี้หมูก็ได้ปุ๋ยปุ๋ยคอกนั่นแหละครับผม ใช้ได้นะครับ ก็หนึ่งกระสอบนะครับใช้สองต้น หนึ่งกระสอบให้สองต้นเท่ากับต้นละครึ่งกระสอบนะครับกองเป็นจุดๆนะครับ ตัวนี้ เหตุผลที่ผมใช้ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับเนื่องจากมันมีราคาถูกนะครับผม แถวบ้านผมนะครับ ปุ๋ยคอกกระสอบละปุ๋ยขี้วัวนะครับกระสอบละห้าถึงหกสิบบาทนะครับผม แต่ว่าตัวปุ๋ยขี้ไก่แกบตัวนี้มันยี่สิบห้าบาทนะครับ ผมก็เลือกใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเรานำไปใช้กับผักนะครับ เราต้องลดปริมาณลงนะครับให้ให้น้อยนะครับ เพราะว่าความเค็ม ของตัวปุ๋ยนะครับมันมันเยอะนะครับแต่ว่า ถ้าเราใช้กับไม้ผล ไม่เป็นไรนะครับก็สามารถให้ได้ อ่าหนึ่งกระสอบนะครับสองต้น นะครับ กองรอบทรงพุ่มนะครับผม ให้ห่างโคนต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการให้ปุ๋ย ฝั่งนี้ก็เริ่มมีผลผลิตให้นะครับติดเริ่มติดผลให้ ครับ หลังจากที่อ่าฟื้นต้นนะครับ เขาโดนด้วงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำ นะครับเริ่มมีผลให้ นะครับทลายแรกๆนะครับก็ไม่มีผลเลยนะครับ สองทลาย ตัวนี้ก็ไม่มีผลติดมาเลยนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีติดบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มมีผลติดบ้างแล้ว สำหรับต้นนี้นะครับ ต้นด้านในนะครับก็ จั่นแรกนะครับก็แตกออกมาแล้วนะครับแต่ว่าขนาดจั่นไม่สมบูรณ์นะครับนี่นะครับ ทำให้เขายังไม่มีผลติดออกมาด้วยเป็นจั่นแรกนะครับแม่สาวต้นสาวนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกับอ่าทลายต่อๆไปนะครับนี่นะครับ นี่ก็อีกหนึ่งจั่น นะครับด้านในอีกหนึ่งจั่นนะครับ ด้านในตรงนี้นะครับนี่นะครับ อีกหนึ่งจั่น ก็ทยอยออกเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นนี้นะครับออกใหม่นะครับ ก็ต้นเตี้ยนะครับลักษณะประมาณนี้ อายุสองปี นะครับประมาณ จริงๆแล้วก็อายุไล่เลี่ยกันหมดนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นที่ ตัวดินนะครับแล้วก็การบำรุงต่างกันนะครับ ส่วน อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือแสงนะครับฝั่งนี้เขาจะมีแบบต้น ลำไย นะครับ ต้นสะเดานะครับขึ้น แล้วก็มี ตัวนั้นนะครับเป็นปาล์มบังแสงนะครับทำให้การเจริญเติบโตแตกต่างกันไปนะครับผม มาดูนะครับตอนนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือ ผึ้งมิ้มนะครับ นี่นะครับก็เริ่ม มาอยู่นะครับเข้ามาอยู่ ตัวนี้เป็นรังที่สองนะครับรังรังแรกเขาเกาะที่ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ย้ายไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรังนะครับตั้งแต่มีผึ้งมาอยู่นะครับ สังเกตได้ชัดเลยนะครับว่าผลผลิตนะครับมันติดดีขึ้น สำหรับไม้ผลต่างๆเลยนะครับทุกๆชนิดเลยนะครับที่มีนะครับผม ก็ติดดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เข้ามาอยู่เองนะครับไม่ได้ทำการล่อ ให้เข้ามานะครับผมสำหรับผึ้งมิ้ม สำหรับผึ้งมิ้มนะครับมาอยู่นะครับเมื่อเขา เลี้ยงรังจนแก่แล้วนะครับเพิ่มตัวอ่อนเยอะๆให้กับรังเขาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็จะจากไปเขาจะย้ายนะครับผมจะไม่อยู่ที่เดิมนะครับสำหรับผึ้งมิ้ม ก็พามาดูนะครับผึ้งโพรงนะครับตรงนี้ เป็นผึ้งโพรงนะครับที่ใช้ ไข่ผึ้งนะครับเป็นตัวล่อ มานะครับผมให้เขามาอยู่ในนี้นะครับไข่ผึ้งก็ลักษณะประมาณนี้นะครับผมซื้อมาจากกลุ่ม กลุ่มเลี้ยงผึ้งนะครับใน Facebook นะครับเอามาลองล่อดูนะครับจริงๆแล้วผมใช้ขีด เอาไว้ที่แผ่นไม้นี้นะครับล่อให้เขามาอยู่ในตุ่มนะครับก็จะมี มีรูให้เขานะครับนี่นะครับ แต่ว่าเขามาสำรวจนะครับแล้วแล้วไม่อยู่นะครับ กลับไปอยู่ในช่องไม้แทนนะครับในฝาบ้านแทน นะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่นะครับให้ผึ้งมาอยู่ได้นะครับ นี่นะครับเป็นตัวที่ขีดไว้นะครับจริงๆคว่ำคว่ำลักษณะแบบนี้นะครับให้ให้มาอยู่ในโอ่ง นะครับแบบนี้ นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับให้ทำเป็นกล่องกล่องสำหรับเลี้ยงผึ้งโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้จะดีมากนะครับการ เลี้ยงผึ้งนะครับในสวนนะครับ มีประโยชน์มากนะครับก็คือจะช่วยให้ผลผลิตนะครับ ออกได้เยอะขึ้นนะครับ อ่านี่นะครับก็เป็นผึ้งนะครับด้านใน เขาเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ เข้ามาอยู่ในช่องนะครับ ช่องฝาบ้านนะครับนี่นะครับ ฝาบ้านนะครับเป็นผนังยิบซ้ำนะครับผม นี่นะครับ อยู่ในนี้เลยนะครับผึ้งโพรงผึ้งโพรงสามารถอ่า เลี้ยงได้ตลอดนะครับ เขาจะไม่ไปไหนนะครับผม เราสามารถนะครับนำกล่อง สำหรับเลี้ยงผึ้งนะครับ มาตั้งล่อตรงนี้ได้นะครับโดยใช้ไข่ผึ้งขีดเข้าไปนะครับหรือถ้าใครมีฟีโรโมนนะครับเป็นแบบสเปรย์ฉีดนะครับตัวนี้ก็จะได้ผลดีขึ้นนะครับ เอามาล่อเขาอยู่ในกล่องก็ได้นะครับแล้ว ค่อยนำไปตั้งเลี้ยงเป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกล่องนะครับ ตีกล่องเหมือนกันนะครับ รอให้เขา อายุสักสองสามเดือนก่อนนะครับ มาอยู่นะครับ ให้เขา ผลิตนางพญานะครับ เพิ่มก่อน แล้วเดี๋ยวจะทำกล่องนะครับ แล้ว นำไข่ผึ้งนะครับ แล้วก็ฟีโรโมนนะครับ มาฉีดล่อเขาเอากล่องวางตรงนี้ใกล้ๆนะครับ ให้เขาย้ายเข้าไปอยู่ในกล่องเพิ่มนะครับ จากนั้นค่อย แยกนะครับ ไปตั้งเป็นจุดๆในสวนนะครับ เลี้ยงเอาไว้นะครับ เอาไว้ กินทั้งน้ำหวานนะครับ แล้วก็ ให้เขาผสมเกสรนะครับ ถ้าบ้านไหนนะครับมี ชันโรงนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ในการผสมเกสรให้กับ ผึ้งนะครับผมเอ้ยให้เกให้กับต้นไม้นะครับขออภัยสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลาเพื่อนๆนะครับด้วย ผึ้งนะครับ แล้วก็ มะพร้าวนะครับ ที่ติดผลได้เยอะขึ้นนะครับ ผม ลา กันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ